ครับ งานพ่นทรายครับผมทีมงานช่างชัยครับผม งานพ่นทราย ดอท คอม ครับวันนี้ก็อยู่ที่ ราชบุรีครับ มีงาน พ่นผนังรอบภายนอกบ้านครับ บ้านของเจ้าของตลาดศรีเมืองครับผม บ้านหลังใหญ่ครับพื้นที่น่าจะ ประมาณสักพันตารางเมตรได้ครับผม สนใจสอบถามได้ครับผม พ่นผนังรอบบ้านครับ สีครีมครับผม พ่นผนังรอบบ้านทั้งหมดครับผม ถ้าสนใจก็สอบถามได้ครับ เรายินดีให้คำปรึกษาครับผม งานช่างชัยครับ เรารับงานทั่วประเทศครับผม เป็นบ้าน ของตลาดศรีเมืองครับ แล้วก็เจ้าของตลาด ใหญ่อยู่ที่เชียงรายครับผม สนใจสอบถามได้ครับผม กับทีมงานช่างชัยครับผม งานสวยถูกใจคุณลูกค้าครับงานนี้ ครับ มีซองด้านไหนนะครับเดี๋ยวพ่นหมดครับแสดงว่าเป็นสีเทาครับผม เดี๋ยวพ่นทับเป็นสีครีมหมดครับ ทรายวางร่องครับผม มีร่องครับ สนใจสอบถามได้นะครับเรารับงานทั่วประเทศครับผม ยินดีให้คำปรึกษาครับ ขอบคุณครับ